ทุกคนวันนี้ผมจะพามาคุยกับคนคนหนึ่งที่ผมรู้จักมานานมากแล้วนะครับ คนนี้ชื่อเดีย ผมรู้จักเพราะว่าผมเคยขายของข้างๆเขานะครับ คุณไม่ต้องทำเป็นนิสัยดีก็ได้ครับคุณเอาตามสันดานเลย <laughs> เขาเป็นคนอย่างนี้นะ แต่จริงๆนางเป็นคนที่น่ารักมาก และนางทำธุรกิจเกี่ยวกับ ตาคุณตอบไง มาอยู่ไหน <laughs> บอกให้เหน็บไปเนี่ย คุณทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ขายส่งเสื้อผ้าค่ะ
อยู่ที่
ก็ อยู่ที่สวนจตุจักรค่ะ ถ้าเมื่อก่อนใครเคยมาเดินก็จะเห็นอยู่ว่าจะมีแบบที่เป็นหัวน้องหมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขายปลีกแล้วก็ขายส่งด้วยค่ะ ทางร้านแล้วก็เดียวผลิตเอง
ทุกคนเห็นเขาเป็นคนอย่างนี้นะ แต่งงานแล้วมีลูก4 คน
สอง
โอเค2 คนคุณแม่ลูก2นะครับ ความรักยังดีเหมือนเดิม
ค่ะ ดีค่ะ
จากช่วงก่อนโควิดเนี่ยผมเห็นคุณมีประมาณเท่าไหร่8
ดี
ล้าน กี่ล้าน
800ล้านค่ะ
คุณเอาจริงๆสิคุณจะไอ้นี่ทำไมล่ะ แล้ว คุณเมากัญชามาหัวเราะจังเลย <laughs> ไม่คุณมีกี่สาขาก่อนโควิด
อ่า แปดค่ะแปดแปด
8 ผมเดาถูกแล้วตอนนี้เหลือ
อ่า สองค่ะ ล่าสุดก็ปิดที่ยูเนียนมอลล์ไป เมื่อก่อนก็จะมียูเนียนมอลล์สองสาขา ก็ปิดไปเพราะว่าคนมันก็น้อยจริงๆ แล้วก็ค่าเช่าก็ค่อนข้างแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้เหลือ2 สาขาในสวนจตุจักร
ใช่ ในสวนก็จะเหลือ ร้านนี้ตรงโครงการ5ติดถนนคนเดิน ร้านนี้จะเป็นร้านเดส แล้วก็ร้านตรงนู้นก็จะเป็นพวก เสื้อเชิ้ตกางเกงอะไรเงี้ย แล้วก็เสื้อเป็นเซ็ตเซ็ตอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมรู้จักเขาใหม่ๆนะเขามีหลายสาขาแล้วเขาใช้ชีวิตแบบฟู่ฟ้าแบบฟู่ฟู่มากอ่ะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมเห็น ใน Facebook เขานะเขาจะต้องโพสต์การไปเที่ยวอาทิตย์ละประมาณ 2-3 วัน เดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
วันหนึ่ง
แต่ยังเที่ยวอยู่
ยังเที่ยวอยู่ยัง
เขาไปเที่ยวเหมือนคนโสดมากเลยผมว่าผมสงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยแต่กลุ่มของคุณดูสนุกมากสนุกสนานมาก
แบบความเราแบบมีแต่เพื่อนที่เป็นสาวสองอะเนาะอะไร
ทีนี้ถามวิธีรับมือยังไงกับการที่หลายๆสาขาเนี่ยมันย่อลงมาเหลือแค่2 สาขา
ตอนแรกอะรับไม่ได้เลยนะ เดินผ่านร้านเดิมๆก็คือน้ำตาไหลเลย แล้วก็บอกกับตัวเองว่าวันหนึ่งแบบเหมือนเราจะต้องแบบกลับมาให้ได้ แต่ก็หลังๆก็รู้สึกว่าแบบหมดไฟอะก็พยายามเพิ่มไฟให้ตัวเองนะแก
ก็เลย อ่า
ก็พยายามแบบไปเที่ยวแบบอย่างไปญี่ปุ่นมาล่าสุดอะไรเงี้ย มันก็ให้
ใช้เงินไปกี่บาท คุณบอกว่าคุณประหยัด
120,000 ไป4 คนรวมค่าเครื่องบินด้วย รวมค่าที่พักไป15เอ้ยไป16 วันนะอย่างเงี้ย
120,000 16 วัน
ใช่ไป16วันแล้วก็
นี่คือคนที่ประหยัดความคิดดีมากใครอยากทำตามก็เอาความคิดของเขาไป่ได้
ใช แล้วก็เราก็จะรอแบบว่ารอไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะแม็กเวลูอะไรอย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นอ่ะแล้วก็รอช่วงแบบหลัง2
อ่า อ่า
ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแปะ
เฮ้ยคุณมี moment นั้นด้วยเหรอ
อ๋อแน่นอนถ้าหิวก็ไม่ได้ห้ามกินนะห้ามกินต้องรอหลัง2 ทุ่มไป
โอ้โห
ให้เขาแปะก่อนไปยืนรอเขาให้เขาแปะว่าเออลด50%เอยอะไรเอยแล้วเราค่อยซื้ออันนั้นแล้วก็มาเก็บไว้ในตู้เย็น
อืม
เออแล้วก็กินเช้าด้วยเอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีก็พกใส่กระเป๋ากิน ไม่รู้ไปทำไม
เออใช่คือผมอยากถามเหมือนกันว่าไปทำเนี่ยอะไร <laughs> แล้วคุณมาญี่ปุ่นคุณได้อะไรมาบ้างอ่ะ
ไม่ปกติอะฉันน่ะชอบไปญี่ปุ่นแต่ว่าไม่ได้ชอบไปแบบไปใช้เงินอะไรอย่างนั้นแต่ชอบแค่ไปใช้ชีวิตไปเดินเล่นอยู่ตามสวนสาธารณะไปนั่งโง่ๆอยู่ริมน้ำ
อืม อ่า
แล้วก็ไปกดเบียร์กระป๋องมากินเอาเลยนะคะสีชมพู
เนี่ยร้านเขาจะขายดีมากนะครับคือคนจะเข้าตลอด
ว่า
ตั้งแต่เช้าจนถึงเนี่ยแหละ
เดี๋ยว เงินก็จะเอานะคะ
ที่เงินก็เอาใช่ใช่ใช่เขาจะเป็นคนอย่างนี้
นี่นะคะวัน
ขยันดีมาก
ทุก
มารยาทดีมากใครมาใครไปคนเดินผ่านธรรมดาเขายังไหว้เลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากเห็นหน้าเขาคุณเดินผ่านและยิ้มให้เขาเดี๋ยวเขาจะสวัสดีแบบนี้กับทุกคนเลยนะจริงๆเขาเป็นคนที่แบบ
ใช่ ใช่
ชอแรแบบนี้จริงๆ <laughs> ไม่อันนี้คือนิสัยจริงๆของเขาอ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องต่อว่าแล้วอะไรทำให้คุณเด้งกลับมาคืน
ค่ะ ไม่เริ่มไม่มีเงิน
อ่ะเอาง่ายๆเลยนะเริ่มไม่มีเงิน
เริ่มไม่มีเงินแล้วต้องทำอะไรสักอย่างละแต่ใจก็ยังอยากทำเสื้อผ้าอยู่นะแต่ก็แบบว่าเหมือนมันก็ต้องเริ่มใหม่นิดนึงอ่ะเพราะว่าก็หยุดไปสักพักหนึ่งเลยแล้วก็พยายามขายออนไลน์อะไรอย่างงี้นะใน Lazada Shopee อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขายไม่ค่อยได้ได้นิดๆหน่อยๆบางทีก็ของก็ตีกลับนู่นนั่นนี่ลูกค้าใส่ไม่ได้เอยอยากเปลี่ยนเอยอะไรเขาก็มีหลายวิธีที่ต้องตีกลับได้อะเนาะแล้วคู่แข่งมันก็เยอะราคามันก็ไม่ได้อย่างอันเนี้ยเราขายถูกก็จริงแต่เราก็ได้
เออ อืม ใช่ อืม
volume ไงแต่พอในนั้นอะมันไม่ได้แบบโอ้คนนึงมาซื้อ6-7ตัวทีนึงหรืออะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่งานของคุณนี่สวยสวยมากเลยนะ
เออ
แล้วทำไมคุณถึงไปแข่งราคาเขาอ่ะ
จริงๆแล้วคู่แข่งก็เยอะนะ
ใช่
เดี๋ยวนี้ของถูกคุณภาพดีทั้งนั้นเอาจริงยิ่งจีนยิ่งอะไรเขาเร็วผ้าเขาดี
การตัดเย็บของคุณก็ดีผมดูแล้ว เออ เออ อืม
การตัดเย็บเขาโอเคแหมเขาก็เป็นประเทศผู้ผลิตเนาะ
อ่าแล้วคุณคิดว่าคุณจะทำแบรนด์ขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ดั้มราคาตัวเองไปแข่งกับ
ไม่
คนอื่นไหม
ละล่ะก็คืออาจจะแม็กที่เท่านี้แหละว่าเราก็จะรู้ว่าเอ้ยเดทอะไรพวกเนี้ยหรือเสื้อมันน่าจะเป็นราคาประมาณนี้ที่ทำให้ทุกคนน่าจะใส่ได้ซื้อใส่ได้ในแบบที่ว่าไม่ได้แบบเปลี่ยนได้บ่อยๆ
เหตุผลที่ผมมองว่าคุณสามารถทำแบรนด์ได้แล้วขายราคาสูงๆได้เพราะว่าค่าเทอมลูกคุณเดือนเป็นแสนเอ้ยเทอมเป็นแสนใช่ไหม
อืม ออกแล้ว <laughs> ย้ายแล้ว
<laughs> อ๋อย้ายเหรอ
ย้ายแล้ว
โอ้โหเร็วมากเลย
นั่นแหละ
ถ้าไม่เชื่อคุณลองเดินมาดูได้นะกับโครงการเขานะผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแม้แต่น้ำที่กินวันนี้ผมยังต้องซื้อเองเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมแต่ผมรู้จักเขามานานแล้วก็เห็นพัฒนาการนะครับจากที่แบบบูมย่อลงมาแค่นี้แต่ตอนนี้เริ่มกลับไปใหม่แล้วนะฮะคุณมีอะไรจะฝากถึงกับคนที่ล้มแล้วอยากจะลุกขึ้นมาใหม่บ้าง
มันก็ล้มได้เนาะแต่ก็รีบลุกให้ไวดีกว่าชีวิต ได้ค่ะได้ค่ะ
เนี่ยเรื่อยๆเลยนะฮะต่อเลยครับ
สิ อะไรนะ มึงพูดเรื่องอะไร
เดี๋ยว
คุณถามว่าอะไรนะ
เมื่อกี้ผมถามคุณว่ากำลังใจที่ทำให้เราคนล้มเนี่ยเริ่มกลับขึ้นมาใหม่เนี่ยควรจะมีวิธีการคิดยังไง
อ๋อ จริงๆจากประสบการณ์อะเนาะมันก็ล้มมาหลายรอบทำเจ๊งเราก็ไม่เคยหยุดนะเรามีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราชอบอันเนี้ยเราอยู่กับมันได้เรามีความสุขเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันถนัดแล้วเราเหมาะมันเหมาะกับเราอะเรา happy เราแค่แบบว่า
ทำแล้วมีความสุขแล้วทำไปเถอะ
เออได้อยู่กับมันเราก็ happy มีความสุขแล้วอะอะไรเงี้ย
ผมก็เคยเป็นเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าเฮ้ยทำไมอายุขนาดนี้ทำไมเขาไปไกลจังเลยเขามีรถมีบ้านมีโอ้โหผู้หญิงตั้ง 4-5 คนแต่ทำไมเรากลับไม่มีอะไรเลย
ใช่ ใช
ตรงนี้สำคัญมากนะครับฉะนั้นหลังๆเนี่ยผมเลยไม่คิดจะเปรียบเทียบกับคนอื่นถ้าผมจะเปรียบเทียบผมจะเปรียบเทียบกับเขา
่ คือเราก็ยังเป็นคนแบบบางทีรุ่นเก่าอ่ะแบบกดอะไรแบบไม่ค่อยรู้เรื่องขนาดโทรศัพท์อ่ะเราต้องดูอย่างเงี้ย
15 Pro
คอยแบบอย่างเงี้ย
หนึ่งเลยนะครับทุกคนสังเกตว่าคนคนนี้คือคนรุ่นเก่าคืออะไรรู้ไหมหนึ่งเขาจับมือถือห่างจากหน้าเขาประมาณขนาดนี้อะ
โอ้ย
<laughs> ห่างจากหน้าเขาประมาณ2คืบหมายถึงสายตายาวบ่งบอกอายุได้อย่างที่สองคือ ตัวหนังสือคุณใหญ่หรือเปล่า โอ้โหใหญ่มาก
ใหญ่
คุณเดี๋ยวก่อน
แล้วอันนี้ก็ต้องมีไอ้นี่ห้อยไว้เดี๋ยวหายวางเลอะเทอะสเปะสปะ
โอ้ยตายแล้ว
เข้าห้องน้องห้องน้ำวางเละ
สมัยใหม่เขาใส่กระเป๋ากางเกงหรืออะไรเขาไม่มีห้อยแบบนี้แล้วคือมีแต่คุณรบกวนเอาไมค์ขึ้นหน่อยครับ
อุ้ย
ไมค์ของผมมันทิ่มหัวหมดแล้วครับ
อันนี้ไม่หรืออะไรขนอะไรหรือเปล่า
โอเค เดี๋ยวให้ดมเลยอันนี้คือประสบการณ์ของคุณเดียนะครับผมลืมแนะนำอันนี้ชื่อคุณเดียนะครับจากแต่ก่อนที่ผมเคยเห็นการเติบโตของเขานะจนเขาผ่านพ้นช่วงวิกฤตและนี่คือข้อคิดดีๆจากคุณเดียวันนี้นะฮะไม่ใช่ว่าผมเอาเทปนี้ออกแล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้นได้ข่าวคุณ
สู่ขิด ในวันที่ดือ
ไม่ใช่เอาหัวไปจุ่มในชักโครกอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะผมได้ข่าวว่าปีหน้าคุณจะเปิดโรงงานของตัวเองแล้ว
ไม่ เลยอะไรเงี้ย ใช่ก็แบบ มันเรียกว่าโรงงานเหรอแบบมันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมเปิดรับสมัครใครที่อยากจะสมัครเป็นช่างเย็บช่างโพ้งช่าง
เล็กๆอืมใช่
ลาช่างตัดนะครับรับ50ตำแหน่งนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์เขาให้นะครับก็โทรไปกันได้เลยนะครับ
ใช่ ก็ทำแบบทำเล็กๆพอคุมได้ให้ขายได้ไปก่อนในช่วงนี้เราจะได้ควบคุมคุณภาพราคาหลายๆอย่างได้มันก็จะเบ็ดเสร็จอะไรเงี้ย
โอเค ผมว่าคุณสวยเหมือนแบรนด์ชาแนลนะที่เขาออกโทนดำอะไรเฮ้ยคุณสวยคุณเป็นคนสวยใช่ไหมใช่ไหม
เออ
คุณรู้ไหมฮะ นี่แหละคือการเข้ามาสัมภาษณ์คนอื่นเยอะมากจนบางทีผมก็โกหกเก่งเหมือนกันขอบคุณมากครับขอไมค์ผมคืน <laughs> ไมค์คุณสวยจริงๆ